ก็ขอให้ความสุขอันใด ที่จะพึงปรากฏมีต่อใจของเธอคิดถึงความสุขอันบริบูรณ์สมบูรณ์ก็ขอให้ความสุขอันนั้นจงมาพึงบังเกิด ต่อเธอเป็นนิจ ความสุขที่พึงปรากฏในเหล่าพระอริยะทั้งหลายที่เกิดขึ้นเป็นนิจอย่างไรก็ขอให้จิตของเธอจงได้รับผล ในความสุขเช่นเดียวกับเหล่าพระอริยะทั้งหลายอยู่เป็นนิจ ขอให้ความทุกข์อันใดที่เหล่าปุถุชนคนทั้งหลายมีความทุกข์และวุ่นวาย ก็ขอให้ความทุกข์เหล่านั้น จงอย่าทำลายให้ใจของเธอนั้นหวั่นไหวและกระสับกระส่ายขาดสติสัมปชัญญะขาดกำลังปัญญาเลย ขอให้สติและปัญญาของเธอสามารถที่จะขจัดความทุกข์ของปุถุชนคนทั้งหลายได้โดยง่ายทุกเมื่อ แล้วก็ขอให้ผลของความ ราบรื่น ในการประพฤติปฏิบัติต่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงหลั่งไหลประดุจดังผู้มีบุญ ผู้ใดอยู่ในกระแสของบุญ ดุจดังเทวดาและนางฟ้าทั้งหลายที่อกุศลกรรมก็ไม่สามารถเอื้อมไปถึงฉันนั้น แล้วก็ขอให้ลาภสักการะจงปรากฏต่อเธอ ดุจดังหลวงพ่อพระศรีวลี ผู้มีจิตเต็มไปด้วยความเมตตาและปราณีไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็เป็นที่รักของคนและสรรพสัตว์นโมเทวดานางฟ้าก็ขอให้เธอไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ก็จงได้เป็นที่รักของหมู่คนและสัตว์และก็หมู่เทวดานางฟ้าเช่นเดียวกับหลวงพ่อพระศรีวลีฉันนั้น แล้วก็สิ่งที่เป็นความปรารถนาอันควรแก่เธอ หรือว่าเป็นความปรารถนาอันควรแก่บุคคลที่เป็นที่รักของเธอที่เธอเห็นว่า จำเป็นแล้วที่จะยังให้เกิดต่อประโยชน์กับตนและคนอื่นที่เป็นประโยชน์ทั้งเธอทั้งเขาขอให้ความปรารถนาของเธอนั้นๆจงปรากฏเป็นผลได้ง่ายและสำเร็จโดยเร็วทุกเมื่อนับแต่นี้ กว่าจนกว่าเท้าของเธอจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพาน ในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ